ผู้ใหญ่ท่านเป็นปาพิจิตรก็ผู้ใหญ่บ้านหมู่ห้าตำบลสามโกครับ
ครับครับ อนันต์อนันต์เมธาลงครับ
เจ้าสาขาตอนนี้ครับ
ครับ
บ้านที่ก่อสร้างเป็นของนางมีนอครับ นางมีนอนี่ก็อยู่คนเดียวอายุหกสิบเก้าปีแล้ว ก็ลูกหลานก็ไม่มีครับ อยู่กันยากยากลำบาก การก่อสร้างก็ดำเนินการโดยทั้ง
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีตรงหน้าวันยหัด ยกอก ปึ๊บ มือลง ท่านประธานมอบถุงพระราชทานนะครับ
ครับ เอาเลยดีใจด้วยครับหมอครับ ครับ เอาเลยยกเลย อ้าวนั่นแหละโอเคไม่เป็น ครับครับ
นะครับหลังจากนี้ก็เรียนเชิญท่านประธาน
แม่ให้
ครับขออนุญาตครับหนึ่ง
อย่าบังหน้าหมอ
ครับขออนุญาตครับหนึ่งสองสามครับ
ไปกับใครมาบ้าง ไอ้ทหารคนนี้เนี่ยจำชื่อได้ไหมอะหมอ <laughs>
ครับขออนุญาตครับหนึ่งสองสามครับ
ครับขอบคุณครับภาพนี้แหละจะทำให้ เอาเชิญครับ รับเลย อ่า โอ้ดีใจดีใจดีใจ ดีใจไหนตรงไหนเอามา
ท่านประธานนะครับได้เข้าเยี่ยมชม
ตรงยัง
ภายในบ้านเรียบร้อย
เอานะ
ทุกท่านเรียบร้อย แล้วอยาก
อ่ะเออนู่นอ่ะ แต่ถ้ามันมันหายไปเหมือนหายไปในชีวิตมันไง แล้วเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ยแต่เขา เราเข้าใจว่าคนรอบข้าง มันอยู่ จริงๆเราพาไปดูหน่อยถ่ายไวๆ
ครับ
หนัก ให้แต่มันหนักจริง
ไม้ฟืนนะครับประกอบอาหาร
วิ่งไปถังแก๊สเลย ถ้าได้ถังแก๊สได้ไปข้าวต้มมัดเลย มันไม่เป็นไรแล้ว กำลังใจดีแล้วลุยโลด
ขอรายงานการดำเนินงานตามโครงการหน่วยเฉพาะกิจนรา ซ่อมสร้างปันสุขประจำไตรมาสที่สาม
ครับ ครับ ผู้แทนสถานีตำรวจภูธรสากอ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สี่สิบเฉลิมพร คำเขียวผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส ต้องบอกว่า จริงๆ ค่อนข้างจะยากจน แต่สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดในยุคนี้สมัยนี้ก็คือการเป็นคนดี เป็นชุมชน ได้ข่าวจากใคร ไม่มาถามเองแล้วได้ข่าว ไม่มาถามเองถามผู้ใหญ่เลย
หน่วยได้สร้างบ้านให้กับ บ้าน
โรงเรียนมูโนะ
พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตรงหน้าปัญญา ยกอก ปึ๊บ มือลง
อืม
ครับขอให้บันทึกภาพครับ
การก่อสร้างซะบ้างก็ดีนะ
ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับ
สวนเองเหรอ
ด้านหลังนี่ทำทำเพิ่มเลยครับ
เออ
แรกมีแค่นี้
ก็มีชักโครกเลยสบาย
มีแค่นี้
ลองกองที่ไหนอ่ะ
ครับขออนุญาตบันทึกภาพครับหนึ่งสองสามครับ
ก็ไม่ค่อยเป็นอย่างนี้ไง มาแบบเรื่อยๆแต่ต้องมาเพราะว่าเรื่อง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 มอบบ้านเนี่ยยังไงยังไงก็เคยบอกแล้วว่ามีโอกาสมาแสดงความยินดี
พิธีทุกท่าน กับ พันตำรวจเอกทศมะโมกเกษม ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจตำรวจนราธิวาสเก้าสาม ขอรายงานการดำเนินงานตามโครงการ
ที่นี่ ก็คือที่ที่ ที่ผมเคยพูด กับคนในนราธิวาส ปีห้าศูนย์ ผมอยู่สองจังหวัดก็คือ ปัตตานีกับยะลาและยะลา ตอนนั้นเป็นผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจยะลาสิบห้าที่บันนังสตา
มีโครงการดีๆเกิดขึ้นกับครอบครัวของหนู และครอบและหนูขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ท่านพลตรีเฉลิมพร คำเขียว ประธานในพิธีและหัวหน้านี้ทำให้แม่กับหนูมีที่อยู่อาศัย สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สุดท้ายนี้หนูอยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เมื่อช่วยเหลือครอบครัวที่ขาดเหลือ
มาดาโออิหมัมประจำมัสยิดอัลเราะห์มานบ้านหลวงพ่อดุซุง วันนี้กับผมรู้สึกดีใจมาก ที่มี ที่มี